สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel นะครับผมก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance นะครับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับการรีวิวตัวละครนะครับอุราฮาระคิสเกะนะครับผมตัวละครสายฟันหรือสายสนับสนุนนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นสาย support ที่ทำ damage ได้นิดหน่อยนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมก็ใครที่กดแล้วก็ไปกันเลยนะครับผมในส่วนตัวอุราฮาระนะครับผมจะเป็นตัว key หลักเลยของหลาย ๆ ทีมนะครับผมที่จะเอามาลำลึกในเรื่องในส่วนตัว support เรื่องตัวของ crit dam นะครับผมแล้วก็พลังโจมตีนั่นเองนะครับผมในเรื่องของ damage เนาะแล้วก็ตัวเขาสามารถรวบบอลได้นะครับผมแล้วก็รวบบอลเป็นกลุ่มได้ แล้วก็สามารถยั่วยุบอลได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าลูกเล่นของเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็เพลวๆมาก ๆ เลยนั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว skill กันบ้างนะครับผม skill ของอุราฮาระเนี่ยเรามาดูในส่วนของตัว passive กันก่อนเลยนะครับ passive นะครับวิเคราะห์อณูวิญญาณนะครับผมทุกครั้งที่คุณอุราฮาระเนี่ยทำการปล่อย skill โจมตีแยกย่อยนะครับผมก็คือแยกย่อยก็คือท่าแบบคล้ายๆของอิจิโกะนั่นแหละนะฮะหรือ skill ต่อสู้หรือท่าไม้ตาย หรือทำการ parry ได้สำเร็จนะครับผมจะทำการเสริมวิเคราะห์อณูวิญญาณให้หนึ่งชั้นให้กับทีมนะครับผมซึ่งอณูวิญญาณแต่ละชั้นเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีม สิบเปอร์เซ็นต์นะครับต่อเนื่อง สิบห้า วิทับซ้อนได้สูงสุด สาม ชั้นนั่นเองนะครับผมก็คือสามารถ ทับซ้อนได้ทั้งหมด สาม ชั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปล่อยต่อสู้ปล่อย skill ค้างหรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมหรือว่าทำการปัดป้องก็ตามนะครับผมต่อไป passive boost นะครับผม ทุกครั้งที่เวลาทำการปล่อยโจมตีแยกย่อยนะครับผมจะทำให้ damage skill ท่าไม้ตายครั้งต่อไปเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ทับซ้อนได้สูงสุด สี่ ชั้นนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับ เมื่ออุราฮาระทำการปล่อย skill ต่อสู้นะครับ จะมีจะได้รับแรงดันวิญญาณเพิ่มขึ้น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โหเรียกได้ว่า ulti เต็มเร็วมากๆนะครับผมทำให้ตัวของอุราฮาระเนี่ยสามารถเร่ง ulti ได้นะครับ ulti ของตัวเองเนาะ อัตราชาร์จท่าไม้ตายของอุราฮาระเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คืออุราฮาระจะเป็นตัวละครที่ปล่อยท่าไม้ตายได้ไวมากๆเลยนะครับผม การโจมตีปกตินะครับผมเบนิฮิเมะจมตื่นนะครับอุราฮาระสามารถโจมตีแกว่งดาบได้ ห้า ครั้งนะครับผมโดยการสะสมแรงดันวิญญาณของพวกเราโจมตีได้ แล้วก็โจมตีแยกย่อยนะครับ หรือว่าการกด combo นะครับผม ซึ่งอุราฮาระจะทำการปล่อยในส่วนของตัวโจมตีแยกย่อยเนี่ยโดยการที่เราเนี่ยกดค้าง ซึ่งมันก็จะมีเกียร์ของตัวเบนิฮิเมะนะครับผมแล้วทำการกดค้างแล้วก็ปล่อยไปนะครับผมซึ่งเป็นการชาร์จแรงดันวิญญาณได้นั่นเองเนาะในส่วนนี้เนาะ ต่อไปครับเป็นปัดป้องครับปัดป้องก็ทำการปัดป้องแล้วก็ทำการยิงเลเซอร์ <laughs> ใส่ศัตรูนะครับผมแล้วก็จะได้ในส่วนของตัววิเคราะห์อณูวิญญาณหนึ่งชิ้นนะครับก็คือทำการแบ่งปันตีให้กับทางทีมนั่นเอง ต่อไปกายหยาบแบบพกพานะครับ จะทำการโยนกายหยาบตัวเองนะครับผมแล้วก็อุราฮาระเนี่ยจะทำการ ล่องหนแล้วก็ถอยหลังออกมานะครับผมในส่วนนี้เนาะแล้วก็จะได้รับในส่วนของตัวแรงดันวิญญาณหนึ่งชิ้นด้วยนะครับผมแล้วก็กายหยาบเนี่ยจะทำการยั่วยุศัตรูเป็นวงกว้างแล้วก็ทำการระเบิด ในระยะเวลา หก วินั่นเองสร้าง damage ได้ด้วย ก็คือยุยุบอลเข้ามาก็คือรวบบอลเข้ามาแล้วก็ทำการระเบิดตู้เป็นโกโก้คลัชนะครับผมประมาณนั้น ต่อไปถ้าไม่ตายครับผมอุราฮาระสามารถยิงในส่วนของตัวกระสุนวิญญาณนะครับผมสร้าง damage แบบหมู่เนาะ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและจากนั้นนะครับจะทำการให้ damage critical ทั้งทีมเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆนะ แล้วก็เรียกได้ว่าคือมันคำนวณจาก damage cri ของตัวอุราฮาระนะดังนั้นการบิวของอุราฮาระเนี่ยเราจะต้องใส่ในส่วนของตัวออฟที่เป็น damage cri ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเพื่อที่เราจะเอามาบวก damage cri ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง ประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับเรามาดูในส่วนของตัวตาประทับประจำตัวกันบ้างซึ่งผมมีเนาะตาประทับประจำตัวนะครับผมก็จะได้ในส่วนของตัวเอฟเฟกต์คุณสมบัติอาวุธเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเหมือนกับทุกอันทุกครั้งเมื่อทำการปล่อยโจมตีแยกย่อยนะครับจะทำการสร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่งปานนะครับและปานดาบนี้จะสามารถทับซ้อนในส่วนของตัวแยกวิเคราะห์อนุวิญญาณได้อีกหนึ่งชิ้นทำให้ตัวอนุวิญญาณที่เก็บได้สามชิ้นเนี่ยกลายเป็นเก็บได้หกชิ้นนั่นเองนะครับผมก็คือสามารถ boost พลังโจมตีให้กับทั้งทีมเนี่ยสูงสุดได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเกิดหากมีประจำตัวนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าดีมากๆนะครับผมและทั้งนี้ทั้งนั้นนะในส่วนของตัว damage ของการโจมตีแบบแยกย่อยหรือว่าการโจมตีด้วยเบดี้เบเนี่ยนะครับผมจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะครับผม โคตรดีนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะในส่วนตัวตา ต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ตัวที่แต่ว่าผมไม่มีในส่วนของตัว ประจำตัวที่เป็นตานะครับผมถ้าเกิดผมมีก็คือจะดีมากๆเลยแต่ว่าผมดันไปมีของโทเซนกับอีคาคุแทน แล้วก็ ตัวของไอเซนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไอเซนเนาะเป็นทุกสายนะครับเสียดายมากๆนะครับผมในส่วนนี้เนาะถ้าเกิดมีนี่คือไว้ น่าจะต้องรอตอนเกมเปิดเลยน่าจะได้เห็นแบบ ความต่างจริงจังนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปอ่านกันก่อนแล้วกันว่ามันทำอะไรได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของการปลดเนาะของอุราฮาระเนี่ยเรียกได้ว่าคือในส่วนของตัว damage จากสายฟันจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะได้เอฟเฟกต์ในส่วนของตัว อ่าแยกวิเคราะห์ อ่าเลชินะครับผมก็คือทำให้ในส่วนของตัว damage สายฟันเนี่ยเพิ่มขึ้นก็คือมันจะ support สายฟันมากขึ้นนะครับส่วน อี สอง เนี่ยศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะครับร่างผู้พาจะได้ damage ในส่วนของตัวร่างผู้พาเพิ่มขึ้นอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยมากนะครับอันนี้ไม่ได้สำคัญเยอะนะครับผมแต่ว่ามันคุ้มค่าตรงที่ว่าจะ refresh ระยะเวลาเอฟเฟกต์นี้อีกครั้งหนึ่งก็คือสามารถใช้ต่อเนื่องได้เลยนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีในส่วนของการลดระยะเวลา cooldown ถ้าไม่ตายนะครับผม แล้วก็ อี หก ของอุราฮาระเนี่ยจะมีในส่วนของการเพิ่มอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ และ damage cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอุราฮาระเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นเพิ่มให้ตัวเองนะครับทำให้อุราฮาระมี crit dam เพิ่มขึ้นทำการบิวแสงได้ง่ายขึ้นดังนั้นตัวอุราฮาระเนี่ย อี หนึ่ง เก่งเลยนะครับ อี หนึ่ง จบเลยเออ ใครที่อยากจะ จำกัดงบนะครับผมก็เลือกอุราฮาระเป็นตัวตู้ rate แล้วก็กดปลด อี หนึ่ง บวกประจำตัวจบเลยนะครับเป็นตัวที่ปั้นง่ายแล้วก็คุ้มมากๆนะครับผมประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวตราประจำตัวของตัวอุราฮาระกันก่อนนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมไป อ่ะ เมื่อทำการปล่อย skill ท่าไม้ตายจะเข้าสู่สถานะซ่อนตัวเป็นระยะเวลา ห้า วินะครับ ปุ่ม skill ต่อสู้จะถูกเปิดการใช้งานแทนด้วย สายผูกพันที่สี่เชือกนี้หากแตะ skill ต่อสู้หรือสลับตัวละครปล่อย skill ต่อสู้นั้นทันทีโอ้ถือว่าดีมากนะครับก็คือสามารถกด skill ต่อสู้หรือว่ากดสลับตัวละครสามารถใช้งาน skill ต่อสู้ได้ทันทีเลยนะครับผมจะทำการดึงดูด skill ก็คือสามารถยั่วยุศัตรูฟรีได้เลยนะครับผมประมาณนั้นเนาะแล้วก็สร้าง damage นะครับผมห้าร้อยหกสิบวินะครับเป็นในส่วนของ damage ต่อเนื่องนะครับผมก็คือไอตัว ตุ๊กตายางระเบิดนั่นแหละนะครับผมในส่วนนี้เนาะก็เรียกได้ว่าถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็ค่า damage จะเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ได้รับที่ระหว่างดูดก็คือมีดูดระยะแล้วก็ทำการระเบิดนะครับโอ้ถือว่าดีมากๆนะครับในส่วนนี้เนาะก็แต่ว่า ถ้าเกิดจะเอาในส่วนของตัว sup เรื่อง damage อะสามารถไปหาแบบพวกประจำตัวที่มันเป็นอ่าเรื่องของการ sup ทีมได้นะครับผมในส่วนของตัวประจำตัวของ sup ทีมอ่านี่จะเป็นตรงนี้นะครับผม ก็คือเมื่อทำการโจมตีรัวเพิ่มขึ้นนะครับผม damage ของพลังโจมตีปกติของตัวละครบนสนามจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถทับซ้อนได้สูงสุด สิบ ชิ้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าคือถ้าเกิดคนที่เป็นสาย combo สามารถเอาเนี้ยมาใส่ sup ให้กับอุราฮาระได้แล้วก็เอามาสลับไปอิจิโกะเพื่ออิจิโกะสามารถต่อ combo ได้ยาวๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการ boost damage เรื่อยๆนะฮะซาราคีก็ตอบโจทย์เหมือนกันเนาะในส่วนนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม มันมีหลายอันนะครับเรียกได้ว่าคือมันมีหลายอันมากๆนะครับผมที่เราจะจะแนะนำนะครับผมในส่วนนี้เนาะหรือว่าจะเป็นอันนี้นะครับเมื่อทำการปลด skill สนามรบนะครับผมทั้งทีมจะได้รับในส่วนของตัวเอฟเฟกต์สามารถ buff อันนี้ก็สามารถใช้กับเบียคุยะได้นะฮะไม่เกี่ยวอุราฮาระเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไป test อุราฮาระซะหน่อยแล้วกันนะครับผมในส่วนนี้เนาะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับว่าลูกเล่นหรือว่า combo อะไรเนี่ยมันเล่นยังไงนะครับผมในส่วนนี้เนาะไป
分かっている。
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับผมจะได้เป็น
仕方
full team ของตัวสายฟันผมเพิ่งได้เบียคุยะมาเลยแต่ว่าไม่ได้ปั้นอะไรสุดมากนะ
仕方がない。
เพราะว่า ของมีแค่นี้แหละ
千年あがいても埋めようのない
<laughs> ของผมมีแค่นี้จริงๆนะครับเห็นใจผมเถอะนะ
決定的な力の差というもの。
<laughs> คือผมก็อยากปั้นให้มันสุดนั่นแหละแต่ว่าเออของผมมีแค่เนี้ย <laughs> คือใจนี่แบบโอ้โหอยากปั้นให้มันแบบตึงๆไปเลยอ่ะเออแต่ว่าเออของก็มีไม่สุดเท่าไหร่นะครับ เศร้าเลยนะครับใส่เซ็ตไม่ครบเลย ลุย โอ้ขออภัย โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของตัว skill ของอุราฮาระนะครับผม เริ่มจากในส่วนของการโจมตีปกตินะ เดี๋ยวดูกัน จะสังเกตนะครับจะมีตรงเกจใบพัดตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าเกิดเกจมันเต็มหนึ่งเกจนะครับผมเราสามารถจะปล่อยตัวของเบนิฮิเมะได้นะครับในการกดค้าง เราจะได้ตรงนี้เพิ่มมาทีละสองเพราะว่าผมมีตัวตาประทับประจำตัวอยู่นะครับผมแล้วถ้าเกิดกด skill อีกปุ๊บ แล้วกดคู่ตรงนี้เพิ่มมาอีกสองนะครับผมกลายเป็นห้านะครับผม แล้วก็ใช้อีกรอบนึงปุ๊บกลายเป็นหกนะครับพอสลับอิจิโกะอิจิโกะจะได้ผล buff ที่อยู่นะเป็นบวกพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหกชั้นก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้คือ damage หกพัน เจ็ดพัน นะครับ หมื่นห้าพัน นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองดูแบบไม่มี buff กันบ้างนะครับว่าจะ damage เท่าไหร่นะครับผมมาดูกัน เมื่อกี้ติด cri หมื่นห้าพันนะครับผมสำหรับตัวของเกสกาเทนโชนะ นะเหลือ เก้าพัน นะครับ damage หายไป หกพัน เลยนะครับติด cri เหมือนกันนะฮะต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการเล่นแบบ full combo ดูนะครับผมตูราระปึ๊บ ปาดปาดเข้าไปมันจะปาดเบอร์หนึ่งทีนะครับเป็นในส่วนตัวเอฟเฟกต์รานนะครับผมในส่วนนี้ เดี๋ยวผมจะปล่อยอีกทีนึงนะครับผมเพื่อเอาหก stack นะครับผมแล้วก็ปล่อยไม้ตายด้วยเพื่อทำการบวก cri dam ให้กับทั้งทีมนะครับผมตรงนี้ แล้วก็เป็นอิจิโกะ ปึ๊บเห็นไหมสามหมื่นห้าแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เห็นไหมคือ damage ต่างมากนะครับผมพอเรามาใช้ในส่วนของตัวอุราฮาระนะครับดังนั้นอุราฮาระเนี่ยคือสำคัญมากๆเลยนะครับผม เรียกได้ว่าคือวิธีการเล่นแบบมันง่ายมากเพราะว่าเริ่มเกมอ่ะมันจะมีเกมนี้ใช่ป่ะนะครับ แล้วก็ เปิดเกมมาเป่าเลยแล้วก็ลูดปึ๊บไหมไม้ตายเกือบเต็มละ พอมันปาดซ้ำอีกทีนึงก็คือไม้ตายเต็มเราสามารถบูทไม้ตายได้เลยเร็วๆแล้วก็เปลี่ยนอีกตัวนึงสลับปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อกี้มันนอนนะครับ เห็นไหมจะสังเกตไหม damage แบบห้าหกพันเลยก็คือมันแรงขึ้นเยอะเลยนะครับผม เอาลาลามา boost ช่วยนะครับ ดูดิอ่ะดู ตอนนี้ cri dam หายแล้วนะ อ่ะเหลือสามพันแล้วเห็นไหมไม่มีละเลขหกพันห้าพันไม่มีแล้วเห็นไหม เห็นปะเลขหกพันห้าพันนี่คือหายไปละ เดี๋ยวรอไอ้ตัวหกนี่หายอีกนะ เอาละนะดูปึ๊บปึ๊บอัดสองหกร้อย เริ่มเริ่มเป็นหลักร้อยละเริ่มเป็นหลักร้อยละ เริ่มเริ่มเลขเป็นหลักร้อยละเออประมาณนี้เลยคือมันสำคัญมากๆนะครับผมในส่วนของตัวอุราฮาระคือแบบ ตัวละครบ้าอะไรนี่มันแบบสามารถซับตัวละครเพื่อนได้ขนาดนี้เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันนะฮะ เออเดี๋ยวดูสิเนี่ย damage ของ damage ของ damage critical ของตัวละครเพิ่มขึ้นเออ damage critical ของทั้งทีมนะเออย้ำมาทั้งทีมเนี่ยครับโอ้แรงมากเลยนะครับเออประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวอุราฮาระนะครับเนี่ยเราสามารถดู buff ได้เลยไหมเราได้ buff ทั้งทีมเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นตัวละคร sup ที่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยสุ่มก็ตามคลิปที่ผมแนะนำไปเลยนะครับว่าตัวอุราฮาระเนี่ยคุ้มมากๆนะครับผมสำหรับการที่เราจะปั้นนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันบ๊ายบาย